คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้มีรัฐบาลไทยบนอย่างเดียวพี่น้องบนอย่างเดียวของอาจารย์ต้อมมาฝากตอนพี่น้องเนาะซึ่งคลิปที่แล้วได้ปล่อยล่างไปเรียบร้อยแล้ว ก็มาตามกันต่อเพิ่นให้บนเรื่องวันนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ล่างสี่ชุด บนสี่ชุด บ่ได้ร่วมกันบนล่างพี่น้องเพิ่นเน้นมาจังซั่น อ้าวมาตามกันต่อว่าจะได้เลขตัวใด มาว่ากัน อันนี้เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องอ่ะ ล่างอย่างเดียวอาจารย์ต้อม ศูนย์ก็ได้สองกับศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์ห้าสองหกสอง อ่ะฝากเพื่อเป็นแนวทางซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยพี่น้องเนาะ สำหรับของผมก็ได้ปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว เลขกะ วิ่งล่างอย่างเดียวศูนย์ ได้สี่ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์ ก็มาส้นครับกับอาจารย์ต้อม มาส้นกันที่ศูนย์ ส้นกันที่ห้าศูนย์หกศูนย์ ส้นกัน อ่ะส้นกันบ่เป็นหยังมันจะออกหกศูนย์ห้าศูนย์นี่บ่ อ่ะ สำหรับเด่นบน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  เด่นบนล่างอันนี้ ศูนย์กับสามพี่น้องศูนย์กับสามมารอติดตามว่าสิมาตามนัดบ่จังว่ากัน สำหรับรัฐบาลไทยเด่นเดินดีปีหกเจ็ดบ่ทันได้ลด จะมีสี่หกแปดเน้นที่หกรองสี่พี่น้องเน้นหกรองสี่ จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องจับคู่ จับคู่ให้แล้ว อ่ะเอามาตามเบิ่งกันต่อว่าของ อาจารย์ต้อมเด่นบนสิเป็นไปจั่งใดเปิดตัวงวดแรก อ.ต้อม รัฐบาลไทย มีจิเบิดอีหลีตัวนี้ รัฐบาลไทย วิ่ง วิ่งบน ห้า ห้าได้ห้ากับหกเด้อพี่น้องห้ากับหกประกบคู่ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าสาม หก สามสี่คู่พี่น้องสี่คู่อ่อยต้อย บนสี่คู่ล่างสี่คู่ สิบ หก แปด หก เจ็ด เน้นที่หก หกหนึ่งหกสาม ตัวรองก็คือ ห้าหนึ่ง เด่นหกรองห้า เรียบร้อย บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่าง ก็บ่แน่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ให้บนออกล่างก็มีถมเทไป เพราะฉะนั้นก็ต้องถ้าเล่นบนก็ต้องเล่นล่างนำ ติดล่างไว้แหน่จักหน่อยก็ดี อ่ะคลิปนี้เรียบร้อยพี่น้องฝากต้อนพี่น้องเปิดตัวงวดแรกของอาจารย์ต้อม ก็ได้เพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันเนาะ เลขสิออกตัวใดเฮาก็มี ก็บ่สามารถรู้ได้ว่ามันสิออกตัวใดอันนี้ไปให้ไว้เป็นแนวทางไปพิจารณาเอา <coughs> อ่าคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้เนาะคลิปต่อไปสิเป็นเลขอิหยังรอติดตามตอนต่อไปสำหรับของผมก็ พู้นแหละวันที่สิบสี่พู้นแหละพี่น้อง สิบสี่ผมสิลงให้บน ชุดบนพี่น้องชุดบนชุดล่างผมให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะนี่บนล่างเลขของอาจารย์ต้อม เอาไปเบิ่งแนมก่อนซื่อๆงวดแรกก็ได้พี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนงวดแรก เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวได้เลขตัวใด ดีใดเด่นใดจะมาฝากต้อนพี่น้องคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ